ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี ห้าร้อยสิบเก้า ตอน หลวงปู่สวงดลใจให้ไปกราบ ตอนที่สอง
หนูไปถึงทุ่ม ไปถึงตรงเห็นป้ายเห็นป้ายอ่ากระท่อมหลวงปู่นะคะ
อืม
หนูยกมือไหว้นะแค่เห็นป้ายหนูยกมือไหว้แฟนบอกขนลุกแฟนบอกว่า
อืม
อ่าเราเรามาดูที่วัดก่อนแล้วค่อยไปหาที่พัก
อืม
หนูก็ไปถึงหน้าวัดแล้วก็ไปจอดถ่ายรูปที่ทางเข้าอะไรเงี้ยค่ะเสร็จแล้วก็เลยค่อยออกมาหาที่พัก
อืมอืม อืมอืม
ก็เลยไปหาที่พักเสร็จก็คือแล้วก็ตอนเช้าก็พากันออกไปกราบท่านตอนเจ็ดโมงครึ่งมั้งหนิงไปแต่เช้าเลยยังไม่มีใครเลย
เออ
แต่แต่พอได้ได้ขึ้นไปคือช่วงที่ไม่มีคนนะคะหนิงก็ได้ลอดลอดสรีระท่านอะสามรอบ
อืม อืม
คือมีมีแค่อ่าหลวงพ่อองค์หนึ่งมั้งที่นั่งอยู่ข้างบนนะคะแต่เช้าเลยท่านก็จะบอกว่าอ่าถ้าเป็นเมื่อก่อนคนเยอะอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยได้
อืม สามรอบอืม
ได้ได้เข้าถึงแบบ
อืม
ใช่ค่ะได้แค่รอบเดียวถ้าคนเยอะ
อืม ใช่ใช่
ก็ หนิงไปถึงก็เจ็ดโมงเกือบแปดโมง ไปถึงที่ที่ที่วัดท่านนะคะได้เข้าไปก่อนเพื่อนเลยไม่มีใครเลยค่ะ
อืม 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 ความศรัทธาของแต่ละคนมีไม่เหมือนกัน แต่สำหรับคุณหนิงเอง เมื่อถ่ายรูปมณฑปของหลวงปู่ หวังจะเก็บภาพนี้เอาไว้เป็นที่ระลึก ว่าเธอได้มากราบหลวงปู่ หลังจากที่เธอได้รับอนุมัติสินเชื่อจากธนาคารกสิกร แต่เธอเองถึงกับตกใจ เมื่อมองเห็นภาพก้อนเมฆ
แล้วรูปที่ถ่ายมาหนิงก็ไม่รู้นะว่าคนอื่นจะมองยังไงอันนี้ด้วยจิตศรัทธาก็หนิงมองแวบแรกหนิงว่าเหมือนท่าที่หลวงพ่อท่านนั่งอ่ะนั่งชันเข่าอะค่ะพี่พี่อูเห็นรูปไหม
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะความศรัทธาและมุมมองของแต่ละคน แตกต่างกัน
ตอนนั้นไปจอดรถตรงลานจอดนะคะยังไม่มีรถรับส่งเลยพวกหนิงก็พากันเดินมานะคะ
อืม
คือมันก็ไม่ได้ไกลมาก
อืม
พี่อู๋เชื่อไหมว่าออกมาจากวัดน่ะพากันแวะเดินอ่ะตอนที่จะกลับแล้วอะค่ะ
อืม
ก็พากันแวะเดินซื้อนู่นซื้อนี่ เอ้ยหนิงบอกว่าหนิงอยากซื้อลอตเตอรี่แฟนบอกว่ามันไม่มีเพราะว่ามันเพิ่งจะสิบเจ็ดสิบแปดเนาะก็คือลอตเตอรี่น่าจะยังไม่มีวางแต่หนิงบอกคลับคล้ายคลับคาเหมือนเห็นมีแต่จริงๆไม่มีนะพี่แล้วอยู่ดีๆลอตเตอรี่มีร้านสุดท้ายก่อนที่จะถึงลานจอดรถน่ะ
อืม อืม อืม
เออเดินไปแบบสุดท้ายมีจริงๆ
จุดละสังขารบ้านบรุนคือเป้าหมายต่อไปของเธอ
ค่ะแล้วก็พอออกจากวัดหนิงก็เลยไปที่ที่กระท่อมหลวงปู่ หนิงน่ะไปไปคันเดียวนะแต่มีมีรถเหมือนมีเจ้าหน้าที่แบบเป็นเป็นคนงานที่เขากำลังก่อสร้างอยู่นะคะ ออกจากวัดมาประมาณเก้าโลหรือสิบโลนะคะพี่
อ๋อกระท่อมบ้านลุนเหรอ ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
เออจ้ะจ้ะจ้ะเป็นจุดที่ละสังขาร
ที่เข้าไปในป่ายาง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะตรงที่ท่านละสังขารเลย
ใช่ใช่อืม
แล้วตรงที่หนิงหนิงไปยืนปุ๊บอะตอนแรกหนิงก็ยังไม่ไม่ได้เอะใจนะพอหนิงไปยืนปุ๊บหนิงก็เลยหันแลค้างซ้ายมือเพราะหนิงหันหน้าน่ะใส่ตรงตรงกองไฟเนาะ ตรงตรงหน้ากระท่อมหลวงปู่แล้วซ้ายมืออะจะเป็นแบบมีพระพุทธรูปที่นอนอยู่ใช่ไหมแล้วก็จะมี มีอ่ามีมีต้นไม้อยู่ฝั่งขวามือหนิงก็เลยจำได้ว่าเอ้ย ลุงสำราญยืนจุดนี้แหละหนิงจำได้ <laughs> หนิงเห็นพระที่อยู่ข้างๆลุงสำราญแล้วลุงสำราญยืนอยู่ตรงกองไฟและมีรูปพระนอนอยู่ฝั่งซ้ายมืออะไรเงี้ยค่ะหนิงบอกหนิงบอกแฟนว่าพี่จุดเนี้ยลุงสำราญเคยยืนอะไรประมาณเนี้ยตั้งใจค่ะว่าจะไปไปศาลาอ่าไปกระท่อมหลวงปู่เสร็จแล้วอ่ะจะไปผากูปีแต่ทีเนี้ยเหมือนเหมือนคือมันมันก็สายแล้วเนาะหนิงก็กลัวแบบเอ้ยกลับระยองค่ำอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมอืม
ตอนแรกที่ออกจากวัด กำลังวางแผนกันอยู่ว่าจะไปหาหลวงพ่อสมเพชรก่อนไหมหรือจะไปศาลาไอไปกระท่อม
อืม อืม
หรือจะไปผากูปี
อืม
ไม่รู้อะไรดลจิตดลใจให้ไปกระท่อมหลวงปู่ก่อน
ตอนขามาเธอไม่เห็นสุนัขเลย แต่พอตอนขากลับ มีสุนัขเดินมาส่งเธอที่รถ
หนิหนิงไม่รู้ว่าไอ้ไอ้ไอ้หมาตัวสีขาวๆเขาจะอยู่แถวนั้นหรือเปล่าหนิงก็ไม่รู้นะพี่ว่าใครไปแล้วจะเจอหรือเปล่าอันนี้คือหนิงไปอ่ะตอนหนิงไปไม่เจอนะแต่ตอนจะกลับเหมือนเขาวิ่งมาส่งอ่ะ
อืม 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 อืม
เกิดมายังไม่เคยเห็นหมายิ้มนะพี่วันนั้นหนิงเห็นอ่ะ
<laughs> อืม
ยังยังคุยกับแฟนแล้วก็ถามว่าเอ้ย พี่พี่ว่ามันยิ้มไหมเหมือนมันยิ้มให้เราเนาะเหมือนเหมือนเขาวิ่งมาส่งนะคะพี่แล้วแฟนก็ขึ้นไปนั่งบนรถกำลังแบบค้นกระเป๋าอะหาจะหาขนมให้อ้าวหันกลับมาอีกทีไปไหนแล้วไม่รู้
อืม อืม และจุดต่อไปก็คือวัดป่าพลานเพชร
พอหนิงออกจากกระท่อมหลวงปู่มาหนิงก็ไม่ไปไปผากูปีนะหนิงไปที่วัดหลวงพ่อสมเพชรที่ที่ที่อ่าเขาพระลานเพชรนะคะ ใกล้ๆถึงวัดแล้วแหละแล้วจะมีรถเก๋งอ่ะเหมือนรถรถเบนซ์
อืม
รถเบนซ์มั้งขับตามตูด
อืม
หนิงตอนแรกหนิงไม่รู้นะว่าเป็นรถหลวงพ่อหนิงบอกแฟนว่าเอ้ยคันนี้เหมือนรีบคันนี้เหมือนรีบเดี๋ยวหลบให้ก่อนสงสัยไปที่เดียวกันกับเราแน่ๆเลยหนิงก็เลยพูดขึ้นประมาณนี้
เหรอ อืม
พอใกล้ถึงวัดน่ะรถหลวงพ่อเลี้ยวขึ้นวัดหนิงก็เลี้ยวตามแต่ตอนแรกหนิงไม่รู้ว่าเป็นรถของหลวงพ่อสมเพชร
<laughs> เหรออืม
ก็ ค่ะพอพอไปถึงวัดหลวงพ่ออ่ะก็ได้ไปกราบไหว้ท่านนั่นแหละค่ะ
อืม
ก็คุยกับแฟนอยู่ว่าเอ้ยถ้าเราอ่ะถ้าเราออกจากวัดหลวงวัดไผ่พัฒนาแล้วเรามาที่นี่เราเลยอ่ะเราก็ไม่เจอท่าน
อืม
เพราะว่าถ้าหนิงมาแล้วอ่ะหนิงไม่เจอหลวงพ่อสมเพชรหนิงก็อาจจะกลับระยองเลยแต่หนิงไม่รู้ว่าอะไรดลจิตดลใจให้หนิงน่ะไปที่กระท่อมหลวงปู่ก่อนแล้วค่อยมาที่นี่แล้วก็มาเจอท่านพอดีตอนที่ท่านกลับมาจากสุรินทร์นะคะ
ใช่ อืม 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 อืม
ก็เข้าเข้าไปกราบไหว้ท่านก็บอกท่านนะว่า อ่าแฟนก็เลยบอกท่านว่าอ่ามากราบไหว้สรีระหลวงปู่ แล้วก็ตั้งใจที่จะมาหาหลวงพ่ออยู่แล้ว เพราะว่าดูจากคลิปของใน
อืม
YouTube ช่องของพี่อูนะคะอริชัยอะไรเงี้ยหลวงพ่อแกก็เลยดีดีดีอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วแกก็บอกว่าพวกหนูก็ได้ช่วยร่วมร่วมทำบุญนะคะ
อืม อืม
ก็เลยจะกราบลา หลวงพ่อเลยบอกว่าอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
อืม อืม
หลวงพ่อก็เลยหยิบเหรียญน่ะให้
อืม
หยิบหยิบเหรียญใส่มือให้เหรียญหนึ่งอะค่ะเป็นเหรียญรุ่นเศรษฐีอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละค่ะ
อืม อืม
เราก็ดีใจไงคือเราไม่คิดว่าจะได้
สิ่งที่เธอไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ เธอก็ได้จากหลวงพ่อสมเพชร แล้วได้แวะไปตักน้ำเก็บกลับบ้านนะบ่อบ่อน้ำของปู่อ่ะ
ตักมาสามขวดค่ะ
เออดีแล้วดีแล้วอืม
กินระหว่างทางด้วยนะ
อืม
หนูรู้สึกแบบ
<laughs> อืม
คือแบบพอเราขับรถขากลับนะคะ คือแดดมันร้อนมากแล้วทั้งแดดทั้งฝนเนี้ยเหมือนกินแล้วมันก็รู้สึกสดชื่นนะคะ
อืม อืม อืม
แล้วแล้วแล้วพี่อู๋เชื่อไหมว่า พอหนิงออกมาจากวัดน่ะ
ตอนขากลับจากวัดป่าพลานเพชร สัญญาณข้อความของมือถือก็ดังขึ้นมา นับเป็นครั้งที่สองแล้วที่เธอได้รับปาฏิหาริย์จากหลวงปู่ จากที่เธอยื่นขอวงเงินกู้จากธนาคารสองธนาคารนานนับแรมปี ขอเท่าไหร่ก็ไม่มีการตอบรับกลับมา จนกระทั่งเธอมาเจอหลวงปู่ มีข้อความตอบกลับมาว่า
message ที่หนิงสมัครสินเชื่อของไทยพาณิชย์น่ะ
อืม
เด้งขึ้นมาอีกว่าว่าอนุมัติสองรอบแล้วที่หนิงขอหลวงปู่แล้วหนิงได้
เลอ
ได้ทันทีเลย ตอนแรกที่ไปวัดเอ่อวัดเทพสรธรรมารามอันนั้นของกสิกร
อืม อืม อืมฮึ
ซึ่งจริงๆหนิงไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดแล้วคนที่ทำหนี้เสียไว้เยอะมาก
อืม
แล้วขนาดหนิงคือไม่ใช่ว่าเราเพิ่งยื่นค่ะพี่หนิงยื่นมาตลอดแล้วหนิงไม่เคยผ่านเลยแต่หนิงก็ยื่นยื่นยื่นตลอดเลย
อืม อืม
หนิงก็ไม่รู้ว่าอะไรโดนจิตโดนใจพอหนิงไปที่วัดเทพเทพสรธรรมารามเสร็จหนิงก็ผ่านอันนั้นเป็นของกสิกร คือเหมือนหนิงเคยมั่นใจว่าถ้าหนิงไปหาหลวงปู่หนิงจะได้ความความสบายใจกลับมาทุกครั้ง มันจะมีแต่ความโล่งใจอะค่ะ เนี่ยค่ะก็วันวันศุกร์เนี้ยหนิงจะไปอีกเพราะว่า
เหรอ
<laughs> ใช่เพราะว่าหนิงหนิงหนิงบอกหลวงปู่ไว้แล้วว่าถ้าหนิงสำเร็จถ้าหนิงขอหลวงปู่ช่วยอ่ะแล้วหลวงปู่ช่วยได้อีกครั้งเนี่ยหนิงก็จะไปถวายอ่ามีว่าวไก่อะไรเงี้ยหนิงก็จะตามไปให้ถวายหลวงปู่ที่กระท่อม
แรงศรัทธา ความมุ่งมั่น ที่เธอถวายชีวิตให้กับหลวงปู่ ได้เริ่มต้นขึ้นณบัดนี้ เวลาห่างกันไม่นานเธอก็มีโชคกับสลากกินแบ่งติดต่อกัน แล้ววันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือวันนี้ ตอนเช้าเธอจะออกเดินทาง จากระยองมุ่งหน้าสู่วัดไพรพัฒนาเพื่อทำตามสัญญาที่เธอให้ไว้กับปู่ ในคลิปต่อไป คุณหนิงจะพบเจอกับอภินิหารอะไรบ้างจากสิ่งที่หลวงปู่ประทานให้ อิลิเมียอองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวง อาจจะช่วยให้เขาผู้นั้น เจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ